Hi Hi วันนี้ดาวจะมาบอกเล่าเรื่องที่ได้ mouse ตัวใหม่มานะคะ ใช้ไปสักระยะหนึ่งแล้วนะ เป็นของยี่ห้อ anitech นะคะ รุ่น ดับเบิลยู สองสองสี่ นะคะ ดาวซื้อมาจากที่แอปส้มนะคะ ราคา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า บาท ใช้โค้ดส่งฟรี แล้วก็เขามีไลฟ์เป็นระยะระยะ แล้วก็มีโค้ดลดเป็นระยะระยะนะคะ ก็จะมาเล่าให้ฟังว่าใช้แล้วเป็นยังไงนะคะ ใช้มาเกือบอาทิตย์แล้วนะ ดูส่วนประกอบเขานะคะว่าเป็นยังไง มาอันแพ็คกันเลย อันนี้ส่วนของข้างหน้าเขานะคะ แล้วก็อันนี้ก็ส่วนของคำแนะนำส่วนประกอบต่างๆของเขานะคะ เขาบอก Silent Click นะคะ คลิกได้เบานะคะ แล้วก็เป็น Wireless ไม่มีสาย มีสามปุ่มเท่านั้น ซ้ายขวาแล้วก็ Scroll down นะคะ สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ ระยะทาง สิบ เมตรนะคะ น้ำหนักเบา หกสิบห้า กรัม แบตเตอรี่เดี๋ยวไปเปิดดูกันนะคะ Support Windows เก้าแปด สองพัน เอ็กซ์ พี เจ็ด ตามนี้ที่เขาบอกนะคะ โอเค เปิดดูกันเลยตอนที่เลือกซื้อมาของรุ่นนี้นะคะ เราไม่ค่อยได้คิดมากถึง functional เท่าไหร่ ถึงฟังก์ชันเขามากเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าซื้อมาทำงานนะคะ เล่นเกมส่วนน้อยนะคะ ก็ราคาเหมาะกับเรา แต่ถ้าราคาสูงขึ้นกว่านี้ก็คือเขาคงใช้ได้หลาย functional นะคะ หลายเหตุการณ์ แต่ว่าอันนี้ก็จับพอดีมือนะคะ มือดาวก็เล็กๆ ไม่ใหญ่เท่าไหร่นะคะ ซ้ายขวาแล้วก็ scroll down นะคะ เออ แกะออกมานะคะ เขาก็ใช้เป็นถ่าน เอ เอ หนึ่งก้อนนะคะ แล้วก็ไอตัวจับสัญญาณไวเลสจะอยู่ข้างในนะคะ ข้างใน mouse ก็ใส่ถ่านเข้าไป มีไฟนะคะ รุ่นนี้เขาจะไม่มีระบบปิดเปิดนะคะ ข้อดีที่เราชอบรุ่นนี้หลังจากใช้ไปแล้วสักพักหนึ่งก็คือ เอ่อ ไฟเขาจะดับเอง เดี๋ยวเราไปต่อกับสัญญาณคอมพิวเตอร์กันนะคะ อันดับแรกเราก็ต้องไปเสียบกับไวเลสก่อนนะคะ ที่ ยู เอส บี ของเครื่อง
เขามีขนาดที่ สิบ เซนกว่าๆนะคะ หรือว่า สี่ นิ้วนะคะ มาทดลองใช้งานกัน
ตอนนี้ก็เปิดคอมแล้วนะคะ แต่ mouse หลังจากที่เสียบตัวต่อสัญญาณไวเลสด้านหลังก็ยังไม่มีไฟเข้าอะไรนะคะ การจะเปิด mouse ก็เพียงแค่คลิกไปปุ่มใดปุ่มหนึ่งเฉยๆนะคะ นี่ไฟขึ้นแล้ว เขาจะเริ่มทำงานได้เลยนะคะ ถ้าเราไม่ขยับเขาก็ไม่มีไฟ เนี่ยชอบตรงนี้ค่ะที่พอขยับแล้วเขาถึงมีไฟ แล้วเขาก็ดับได้เอง บางครั้งเราลืมนะคะในการปิดปุ่มของ mouse ทำให้เปลืองแบตไปเรื่อยนะคะ แต่ว่ารุ่นนี้รุ่นนี้ที่ชอบมากคือ ถ้าไม่ขยับก็คือไม่มีไฟนะคะ ดีไม่เปลืองแบตดีนะคะ ชอบมากเลยรุ่นนี้ แต่ตอนแรกหาปุ่มปิดเปิดไม่เจอก็คือการปิดเปิดคลิกปุ่มใดปุ่มหนึ่งได้เลยนะคะ ชอบมาก ลองดูนะคะ ถ้าใครชื่นชอบรุ่นนี้ แล้วแมทกับตัวเองก็ลองพิจารณาดู อันนี้มาเล่าให้ฟังเฉยๆนะคะ หรือจะไปเลือกรุ่นที่ชื่นชอบและเหมาะสมกับตัวเองมากขึ้นนะคะ ถ้าชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ